เบบีแรลลี่น่ารักจังเลยไงจ้าเจ้าตัวน้อย ทารกคนนี้ใช้ชีวิตอย่างหรูหรามาตั้งแต่เด็กเลยขนาดผมของเขาก็ยังเป็นสีทองทำกางเกงของเบบีน้อยจากผ้าสีทองติดสายแล้วก็กระดุมสีทองซะหน่อย น่ารักน่าชัง ได้เวลานอนแล้วนะจ๊ะลูกแบงค์ลาลาดอลล่านะนุ่มกว่าที่นอนที่ไหนอีกนะคุณแม่ชายนี่ห่มผ้าห่มให้กับเบบีน้อยฝันดีนะจ๊ะลูกรัก ผ้าคลุมที่เต็มไปด้วยดาวสีทองเหมือนท้องฟ้าเลยนะ ส่วนเอลิก้าก็เป็นแม่เหมือนกันแต่ว่าน่าเสียดายชีวิตของเธอน่ะยากลำบากหน่อยเพราะว่าพวกเธอไม่ค่อยมีเงินเลยนะสิวาดหน้าให้กับเบบีโรซี่ ปากสีแดงผมสีบลอนด์เธอนี่ดูสวยจริงๆเธอดูสวยมากจริงๆขนาดเสื้อผ้าเก่าแบบนี้ก็ยังดูดีเอลิก้ารักลูกของเธอมาก ครอบครัวนี้ไม่มีแม้กระทั่งบ้านพวกเธอทั้งสองคนจะต้องอยู่ที่เต็นท์แห่งนี้ เวลาตากผ้าก็ต้องตากที่ต้นไม้แล้วก็ก่อกองไฟให้มันอบอุ่นขึ้นสักวันหนึ่งเราจะโชคดีมีเงินขึ้นมาแล้วอนาคตลูกก็จะต้องสดใสเลยล่ะ แต่ว่าตอนนี้จำให้ดีนะจ๊ะมัมมี่น่ารักหนูมากคุณแม่เอลิก้าต้องทำงานบ้านทุกอย่างด้วยตัวเองเอาผ้าแห้งแล้วงั้นก็เก็บผ้าหน่อยดีกว่าตอนที่คุณแม่กำลังยุ่งอยู่เบบีน้อยก็เผลอหลับไปเฮ้ยน่ารักจังเลยนะ ทำอาหารดีกว่า อาหารเนี่ยเต็มป่าเลยนะ
อือหือ
ซุปที่ทำมาจากผักพวกนี้ดีจังเลย แล้วแครอทพวกนี้ก็อร่อยแถมยังดีต่อสุขภาพ ถึงฉันจะไม่มีอาหารหรูหราแต่อย่างน้อยเบบีน้อยก็ไม่หิวแล้วล่ะ ทำรองเท้าให้เบบีแรลลี่ ทาสีทาเล็บลงไปแล้วก็ทำให้มันแห้งหน่อย ปัดด้วยทอง และนี่ก็จะเป็นรองเท้าทองคู่แรกแล้วก็ติดสายคาดซะหน่อยรองเท้าเสร็จแล้ว คุณแม่ชายนี่ออกมาเดินเล่นในเมืองถ้าจะเอาเบบีมาด้วยก็ต้องใส่ในรถเข็นนะสิแต่ว่าเบบีน้อยได้เวลาเดินเล่นแล้วนะจ๊ะแม่มีอะไรให้ลูกด้วยนะดูรองเท้านี่สิจ๊ะหนูน้อย รองเท้าเนี่ยเอาไว้เดินไงจ๊ะ ลองเดินดูมา <laughs> เดินเลยจ้า ทำถุงคลุมรองเท้าด้วยพลาสติก แล้วก็รัดด้วยสายยางพลาสติก ได้เวลาเดินเล่นกันแล้วนะจ๊ะอ๋อแต่ว่าต้องใส่รองเท้าก่อน รองเท้านี่มันใหญ่ไปมั้งคะหรือว่าเราจะทำรองเท้ากันนะ เท้าของลูกจะได้ไม่โดนอะไรทิ่มไง ตอนนี้ก็เดินไปทั่วได้แล้วนะจ๊ะเบบีน้อย
Yay!
ติดผ้าแวววาวแบบนี้เข้ากับเงิน และผ้าห่อเบบีแบบนี้เหมาะสำหรับเบบีที่รวยล้นฟ้าจริงๆแล้วก็ผูกริบบิ้นที่เต็มไปด้วยเพชร ไปหาอะไรกินกันดีกว่านะจ๊ะ อยากจะกินอะไรหวานๆซะหน่อยที่ coffee shop นี้น่าจะมีอะไรกินอยู่นะ
หืม
และเราก็จะไม่กินถูกนะจ๊ะเบบีน้อยไหนขอดูหน่อยทุกอย่างถูกจังเลย
อือหือ
นี่คุณคะฉันขอเครื่องดื่มอะไรก็ได้ที่มันแพงที่สุดอะ
เด็กนี่ถูกห่อด้วยเงินอย่างนั้นเหรอ โอ้โห ถ้าวางทิปไว้หน่อยก็คงจะดีนะ
นี่คุณไม่ทราบว่าเครื่องดื่มจะมาได้หรือยัง
มาแล้วครับมาแล้ว ค็อกเทลสุดพิเศษสำหรับเบบีน้อยครับ
ดู happy เลยนะแรรี่ ถ้าเกิดว่าไม่มีลาล่าดอลล่าแล้วก็ใช้หนังสือพิมพ์ก็ได้ และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือจะต้องทำให้เบบีน้อยอุ่นขึ้น เอลิก้าพาหนูน้อยออกมาเดินเล่น ถึงแม้ว่าหนังสือพิมพ์เนี่ยจะไม่ใช่ของที่คุณแม่จะเอามาห่อเด็กๆ แต่มันก็ดีกว่าไม่ห่อด้วยอะไรเลย เดี๋ยวเป็นหวัดเอานะ มาให้แม่อุ้มก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปกัน และกล่องชีสแบบนี้จะกลายเป็นอ่างอาบน้ำ แน่นอนต้องทาด้วยสีทองสิ แล้วขาล่ะ โอ้โห รวยมาก แล้วข้างๆก็ตกแต่งด้วยเพชรอะ ขนาดโฟมก็ยังมีเงินโรยเต็มไปหมดเลย ออกไปข้างนอกนี่เหนื่อยจังเลยนะจ๊ะ เอาล่ะ แม่เตรียมอ่างไว้ให้แล้วนะ ดีนะที่มี glitter ฟองสบู่ แค่จะต้องใส่ลงไปในอ่าง แล้วโฟมก็จะเต็มอ่างเลย ว้าว glitter สวยจัง นับเงินสักหน่อยนะ อาบน้ำพร้อมกับเงินกับทองแบบนี้เป็นชีวิตที่ปกติของแรลลี่ ลูกของฉันจะต้องมีสิ่งที่สวยงาม ที่วางพลาสติกแบบนี้จะกลายเป็นอ่าง มันอาจจะดูเก่าไปหน่อย แต่ว่าอย่าไปสนใจภายนอกเลยนะ โรซี่เองก็ชอบเล่นน้ำ ข้างๆเต็นท์ของพวกเธอน่ะมีลำธารไหลอยู่ ได้เวลาอาบน้ำแล้วจ้ะ มาล้างหน้ากันหน่อยนะ ทีนี้ก็ลงอ่างอาบน้ำได้ ธรรมชาติสร้างสรรค์ให้เราทุกอย่างเลย โรซี่เองก็ชอบเล่นน้ำมาก เอาละเช็ดตัวแห้งก่อนนะจ๊ะ ใส่เสื้อผ้าแล้วก็กลับไปเล่นได้จ้ะ
Aha!
คุณแม่ชายนี่อยากจะหลับซะหน่อย แต่ว่าทองทุกอย่างรอบตัวมันแสบตาฉันไปหมดเลยโอ้โหแสบตาจริงๆด้วย งั้นก็ตัดหน้ากากสำหรับนอนออกมา เป็นรูปแมวเหมียวเลยน่ารัก แล้วก็ติดดวงดาวเข้าไปจะได้นอนหลับฝันดี สวยจังเลย แล้วก็ติดริบบิ้นซะหน่อย ลาก่อนฝันร้ายตอนนี้ได้หลับฝันดีแน่นอน ชายนี่ใช้เวลาทั้งวันกับเบบีน้อยวันนี้เราใช้เวลาด้วยกันสนุกจังเลยพรุ่งนี้จะมีการผจญภัยอะไรอีกกันนะ ตอนนี้นอนพักหน่อยดีกว่าไหนไหนไหนดูซิมีอะไรในโลโลแกรมบ้าง ตาจะปิดอยู่แล้ว ที่ปิดตาอยู่ไหนกันนะ ฮ่าฉันชอบจังเลยมันสวยมากเหมือนเข้ากับฉันสุดๆไปเลยอะ ฝันดีนะจ๊ะชาแนลโปรดของฉัน ลาลิลูเองก็ขอให้เธอฝันดีนะ ที่ปิดตาของเอลิก้ามันเหมือนเศษผ้าเลยคือมันมีรูแบบนี้ปิดได้จริงเหรอเฮ้ยแสงรอดผ่านรูผ้า แล้วมันก็เป็นรูแบบนี้อีกด้วย เอลิก้าชอบร้องเพลงกล่อมเด็กให้กับเบบีน้อยให้แม่กล่อมนอนก่อนนะจ๊ะ กองไฟเนี่ยจะทำให้พวกเราอุ่นเองอ๋อเบบีน้อยเกือบหลับแล้วงั้นก็เอาวางไว้ในเต็นท์แล้วกัน โอเคได้เวลาหลับแล้ว ไม่ได้สั่งตุ๊กตามาสักหน่อยเราน่ะสั่งของเป็นลวดตั้งหากตัดแผ่นโฟมออกมาเป็นรูปแบบนี้ แล้วก็เสียบไม้ไว้แบบนี้ แล้วก็ตัดส่วนเกินออก คลุมด้วยกิ่งไม้ทอง โอ้โหพินเนี่ยมูลค่าเท่าไหร่กันนะ นี่คือคฤหาสน์หรูหราของชายนี้ ฉันอยากจะสอนศิลปะให้กับแลรี่ตอนที่เขายังเล็กๆอยู่วันนี้เรามีแขกพิเศษด้วยนะนักเล่นพิณมืออาชีพเซอร์จิโอ ลาเว สวัสดีครับท่านทั้งหลาย
Hi.
เอาละผมจะเล่นในบทเพลงที่ไพเราะนี้โอ้โหเสียงพิณเนี่ยไพเราะจริงๆเลยอะท่วงทำนองฉันทำให้หัวใจชุ่มชื้น บราโวบราโวจริงๆคุณนักดนตรี ขอบคุณมากๆครับคุณผู้หญิง ได้เวลาจ่ายเงินแล้วจ้ะ <laughs> ตัดภาพปริ้นรูปวิทยุแบบนี้ลงไปที่แผ่นโฟม แล้วก็ติดอีกด้านหนึ่งด้วยกระดาษแข็งแล้วก็ใส่ที่จับซะหน่อยนะ ติดปุ่มซะหน่อยแล้วก็เสาอากาศ เก่าขนาดนี้ยังใช้ได้อยู่จริงหรือเปล่าหรือว่าจะเอาไปใส่ไว้ในพิพิธภัณฑ์ดีนะ เอลิก้าออกมาหาของใช้ข้างนอก ว้าววันนี้เจอของพิเศษเลยนะเนี่ยวันนี้โชคดีจริงๆเลยอะ วิทยุแบบนี้เป็นของที่หายากมากๆมาลองกันดีกว่าว่าใช้งานได้อยู่ไหม <laughs> เบบีน้อยเคยเห็นหรือเปล่าจ๊ะมาดูกันว่ามันจะเล่นได้มะ ไหนลองกดปุ่มหน่อย <gasps> โอ้ได้ยินเสียงไหมจ๊ะบทเพลงที่มาจากภาษาต่างประเทศนะ เอลิก้าได้ไอเดียสุดเจ๋ง
Yes.
เธอเปิดเพลงแล้วก็ร้องคาราโอเกะข้างถนน ไม่มีไมค์ไม่เป็นไรใช้กล้วยก็ได้และสิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือความมั่นใจและก็เสียงของเธอยังไงล่ะโอ้โหมีคนสนใจเยอะเลยนะเนี่ยแค่แป๊บเดียวคนก็แห่มามุงดู หมวกเต็มไปด้วยเงินทั้งนั้นเลย <laughs> โอ้เป็นบทเพลงที่ไพเราะจริงๆเลยอะ ขอบคุณทุกคนที่มาชมผลงานของฉันนะคะพวกคุณน่ะเป็นกำลังใจให้กับฉันจริงๆค่ะการแสดงของเอลิก้าทำให้เธอได้เงินเยอะเลยและในที่สุดเธอก็ได้เงินพอที่จะเช่าบ้านสวยๆให้กับเบบีน้อยแล้วก็ตัวเธอและชีวิตของพวกเธอก็ดีขึ้นตอนนี้เราไม่ต้องใช้ชีวิตขัดสนอีกแล้วนะจ๊ะ ในที่สุดชีวิตของเราก็ดีแล้วล่ะทีนี้อนาคตของลูกก็จะสดใสแล้วล่ะจ้ะ